สาธุพ่อเอกได้สอย เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ สาธุ สาธุค่ะ โอ้หลวงปู่เสือค่ะ
บ๊ายบาย เอาเหรอครับขอบคุณครับ
ไป แม่หน่อยกลับบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อ ยายสอง แม่หน่อยจะปรับแม่หน่อยบอกก็เดี๋ยวมามี เบิ่งทีหลังพักกันมานั่งล้อมวง ให้น้องอุ๋งอิ๋งล้อมวง มาเด้อ เอาพร้อมนะ วันทูคอ เอานะคะกดไปเรื่อยๆนะคะกดไปเรื่อยๆ
สอง สวยอีลายิ้มอย่าหลับตายิ้ม
ยิ้มค่ะยิ้มยิ้มหวานๆ <laughs> จะได้เป็นน้ำตาล
โอเค
หวานๆค่ะ
พูดแล้วก็ไปเถอะ
อีหลาข้านออกมา น้องน้ำหวานนะคะ น้องน้ำหวาน น้องน้ำหวาน น้ำหวานสุปียานะคะ สุดยอดนะคะน้องน้ำหวานสุปียามาร่วมงานนะคะแล้วก็มารับอั่งเปาด้วยค่ะ ง่วงนอนทีเนาะ นอนตีไหนล่ะตีหนึ่งที่ นอนกับยีลา นั่นข้างหลังยีลานั่นข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง บรรยากาศนะคะสูงยิ่ง ยังไม่กลับนะคะ ยังไม่ได้นับเงินค่ะรอดูยอดนะคะรอดูยอดกฐินก็จะเจอ
คลิปนี้ไว้จะมีกันหมด โอ้ยพี่สอง อย่าเดินเยอะ เอากลับบ้าน ภารกิจแล้วเรื่องสถิตตอนเย็น
วันนี้ได้กี่คลิปแล้วก็
ไม่ได้นับเลย ลุกสิในสัตว์ นับไม่ทัน
ไม่
รู้แค่ว่า
พ่อการชัย
พ่อการชัยสั่งมาแล้วไอโฟน20รอไว้แล้ว17ไม่น่าพอ ขอตัวนะครับเจอกันที่บ้าน
ไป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  ไปเจอกันที่บ้าน เท่าไหร่
จะกลับง่ายไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็จะกลับแล้วไปบ้านน้องก่อนนะ
ไม่บ้านครูเหรอ
ไม่บ้านน้อง
อ๋อ ไม่รู้เดี๋ยวเราหาไปก่อน
บอก แล้วนี่แหละ
มีอะไรต่อไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ก็หาดาราเนี่ย ได้คน โอ้โหคนได้เยอะเลยคนได้เยอะ
กับอะไร
อีกเป็นบ้านเมือง
บางคนดูว่าเป็น
คลิปด้วยนะฮะ ดึงขึ้นให้หน่อย ดึงมือถือขึ้นให้นิดนึงเบาๆดึงขึ้นนิดนึงไม่ต้องสูงกว่ากัน เดี๋ยวจะหาแบตมาใส่ก่อนแบตจะหมดแล้วถึงว่าจะลงนะเนี่ยพอแล้วจ้ะพอแล้วเดี๋ยวหนัก จ้ะแบตจะหมดแล้วเหลือ47จ้ะ
ตัวกันเห็นขนาดเป็นหมดทุกที
ฮะ
ก็ทนอยู่นะ
ไลฟ์มาตั้งแต่นู่นแล้วค่ะ iPhone เนี่ย48ผ่อนเดือนละ48 10งวด
4,800
10งวด
หลังจากต่อ
16
จะขายต่อยังไง
ไม่ขายเพิ่งผ่อนเดือนนี้เดือนแรก
เดี๋ยวคุณก็ผ่อนใหม่จะได้เก่าๆแล้วก็เอามาให้
ไม่ได้หรอกตัวนี้เพิ่งซื้อมามือแรก อ่านสแกนเลยสแกนเลย อีหลามาแล้วค่ะพี่น้องนะถ่ายรูปถ่ายยัง นี่จะเป็นหูคว่ำเนาะนางตะเมาะตะแมะเนาะ เนอะจะเป็นแม่ฮักนี่หูคว่ำหูคว่ำถ่าลูก ไปไปไปเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไปไปแล้วค่ะไปแล้ว นี่พี่น้องคะคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะคะพี่น้องนี่ขอบคุณ115ท่านนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นเพื่อน นะคะผู้ใดบุญหลายคือผู้นี้ค่ะคนนี้ได้บุญเยอะกว่าเพื่อน <laughs> สาธุบุญนะคะสาธุบุญพี่น้องสะออนเพื่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็ไม่ได้กลับสักทีกันนี่ บอกเพื่อนนี่ล่ะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ภรรยาเจ้าเรียกแล้วเฮ้ยภรรยาเจ้าเรียกแล้วไปไหนต่อ เมื่อยเหรอเป็นบ่ <laughs> ฮะเมื่อยเหรอเป็นบ่ นั่นอีลาอยู่นี่แล้ว ทายต่อบัดทายต่อ อีลาอยู่นี่ละ เฮากะสิอีลาลงเมื่อเฮากะนำคนอีลา
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ
อีลาบอกว่าสิบ่เป็นหมอลำสิไปขายลอตเตอรี่ได้ยินบ่ นะได้แล้วบ่ ได้ยัง
ตาลายตาลาย
นี่แหละค่ะ น้องอุ๋งอิงเดินทางกลับแล้วนะคะ พี่น้องคะ นี่ สแกนได้นะคะ QR code ใครจะทำบุญอีกได้นะคะ ยังซองแดงยังเหลือใช่ไหมคะเดี๋ยวตามไปทำที่บ้านใครจะทำอีกนะคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องยังอยู่ยังเหลืออยู่ค่ะ พ่อเอกแล้วใส่ได้ของดีๆพี่น้อง
จนนะครับแล้วก็ฝาก
นี่แหละค่ะ กดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ งานบุญงานกุศลเด้อพี่น้องได้บุญได้กุศลนำกัน โอ้ยนะคะ หนุนพ่อบอสโจหนุนเลยไม่ได้อยู่ถ่ายให้นะไปถ่ายให้เขาหน่อยไป ไปบริการพ่อฮักหน่อยไป ไปไปไปบริการเขาหน่อย
เก่งเดี๋ยว
โอ้ย
เขาเสียอีก
สิไปเสียอีหยังเจ้าถ่ายคลิปมันจนมาเจ้ายังยานอยู่บอก โอ้ยเนาะพี่น้องขานี่คือบรรยากาศในงานเด้นี่ บางค่อยเด้อพี่น้องเด้อ แข็งแรงทุกคน เจ้าได้สองอันข่อยบ้านล่มบอก
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวโอเค นี่ แม่เดี๋ยวกลับให้ดู นี่บอสโจกำลังเอ้ากลับก็ นี่เด็กๆเขานะคะ โอ้ยสะออนเพิ่นหลายเนาะค่ะพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยรำเพลินโชว์นะคะ ขอให้เป็นรวยๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิขอถ่ายกับแม่นุชก่อนนะคะ วันที่2ดูใหม่ขอบคุณค่ะ จะมาไลฟ์เวทีให้นะคะ อย่างอื่นไลฟ์ไม่ได้นะคะ ตอนนี้เป็นงานบุญค่ะ ให้ทั่วโลกได้รู้ว่าน้องทำบุญทำกุศลนะคะแล้วให้ทุกคนก็ได้บุญกับน้องนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องถ่ายกับซ้อน JO1 Official ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆในการมาทอดบุญกฐินนะคะพ่อโจกับแม่นุชนะคะ